บัตรเดบิต บี เฟิร์ส Smart ครั้งแรกที่มีชิปอัจฉริยะ ปกป้องเงินคุณไม่ให้ใครมาสวมรอย
เป็นที่หลายคนคงทราบกันดีแล้วว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดให้สถาบันการเงินในประเทศ เปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม แบบเดิมแถบแม่เหล็กเป็นแบบชิปการ์ดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการ และป้องกันการถูกโจรกรรมข้อมูล โดยธนาคารพาณิชย์ในประเทศก็พร้อมที่จะเปลี่ยนระบบทั้งในส่วนของตู้ เอ ที เอ็ม และบัตร เอ ที เอ็ม เพื่อรองรับระบบชิปการ์ดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่หากการเปลี่ยนรูปแบบบัตรของ เอ ที เอ็ม และบัตรเดบิตครั้งนี้ที่มาด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อป้องกันการถูกโจรกรรมข้อมูลของประชาชน แต่คำถามที่เกิดขึ้นท่ามกลางความสงสัยของใครหลายๆคน คือ เอ ที เอ็ม แบบชิปการ์ดจะช่วยป้องกันการโจรกรรมข้อมูลจากขโมยยุคดิจิทัลได้จริงหรือ
บัตรโดยทั่วไปที่เราไปใช้เนี่ยในตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยโดยเฉพาะตู้ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีชุมชนเยอะมาก แล้วก็คนอาจจะพลุกพล่าน มีความเสี่ยงที่จะถูกเอาเครื่องดักในเรื่องของการอ่านค่านะครับเอาไปติดตั้งไว้ นั่นหมายความว่าตัวตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเวลาที่เราเอาบัตรเนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยแถบแม่เหล็กตัวนี้จะถูกอ่าน พอถูกอ่านเขาจะรู้ข้อมูลในหมายเลขในแถบแม่เหล็กนี้ว่าบัตรของเราเนี่ยหมายเลขอะไรนะครับเสร็จเขาจะติดกล้องถ่ายรูปเอาไว้เป็นกล้องวิดีโอเอาไว้ดูเวลาเรากดรหัส เขาได้แถบแม่เหล็ก เขาได้รหัส ไปออกบัตรปลอม ก็สามารถไปใช้รูดเงิน เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่ากดเงิน เอ ที เอ็ม ในประเทศอื่น หรือว่าในประเทศเราก็ได้ อันนี้มีการทำเป็นขบวนการนะครับในหลาย ๆ ประเทศ
การแอบไปติดตั้งเครื่องคัดลอกข้อมูลที่เครื่อง เอ ที เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย มันเกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ในธุรกิจอุตสาหกรรมการเงินเนี่ย โดยเฉพาะทางด้านบัตรเนี่ย ก็พัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นเรียกว่าชิปคาร์ดหรือเป็น อี เอ็น วี ชิปเนี่ยนะครับ เพื่อยกระดับเรื่องความปลอดภัยจากกรณีของการคัดลอกข้อมูลที่เกิดขึ้นในระดับสากลนะครับ เรื่องนี้จริงๆได้มีการคุยกันมาหลายปีแล้วนะครับในระดับของประเทศเรานะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจกันของทั้งระบบ ซึ่งยกระดับของการเปลี่ยนบัตรจากแถบแม่เหล็กเนี่ยมาเป็นบัตรชิปคาร์ดด้วยกันทั้งหมด
การเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม และบัตรเดบิตจากแบบแถบแม่เหล็กมาเป็นรูปแบบชิปการ์ด หัวใจหลักที่ภาคธนาคารมองเห็นคือ การสร้างความปลอดภัยทางการเงินของผู้ใช้บริการธนาคารพาณิชย์ในประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาหลายคนอาจเคยได้ยินกรณีบัตร เอ ที เอ็ม ของผู้อื่นถูกใช้งานโดยไม่ใช่เจ้าของ ซึ่งหากเข้าใจถึงข้อแตกต่างของบัตรทั้งสองประเภทแล้วก็จะเข้าใจว่าบัตร เอ ที เอ็ม แบบชิปการ์ดนั้นจะเปรียบเสมือนกุญแจที่ป้องกันไม่ให้คนหัวหมอนในยุคดิจิทัลขโมยข้อมูลไปได้แบบง่ายๆ
ในเรื่องของความปลอดภัยในลักษณะนี้เนี่ย เป็นการป้องกันตัวเองนะครับถ้าเผื่อว่าเราเปลี่ยน เร็วหน่อยก็จะปลอดภัยมากหน่อยแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าธนาคารเองก็จะมีมาตรการในการดูแลกันอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้ว
ผมว่าหัวใจสำคัญขณะนี้สำหรับคนทั่วไปคือเรื่องของความปลอดภัยที่จะมีเพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็อยากให้คนที่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม เพื่อการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยเกิดความสะดวกมากขึ้น แล้วก็สบายใจมากขึ้นผมว่าความสบายใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ นอกเหนือจากเรื่องความสะดวกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นมา เพราะฉะนั้นเรียนได้ว่าตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย จะเข้าไปที่ธนาคารไหนขณะนี้ แต่ละธนาคารก็ตกลงพร้อมกันนะครับ ตามข้อแนะนำของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะไม่ออกบัตร เอ ที เอ็ม ที่เป็นแถบแม่เหล็กอีกแล้วนะครับ อันนี้จึงสิ่งที่เกิดขึ้น
สำหรับข้อแตกต่างของบัตรทั้งสองประเภทในแง่ของการถูกโจรกรรมข้อมูลจากเครื่อง skimmer ทำความเข้าใจง่ายๆได้ว่ากรณีที่ใช้บัตรแบบแถบแม่เหล็กหรือแบบเดิมที่มีอยู่ในปัจจุบันนำไปกดเงินกับตู้ เอ ที เอ็ม หากตู้นั้นมีคนร้ายเอาเครื่อง skimmer หรือเครื่องดูดข้อมูลติดเอาไว้จะทำให้การดูดข้อมูลของผู้ถือบัตรเป็นไปได้อย่างง่ายดายแต่หากเป็นรูปแบบของบัตรชิปการ์ดมีการใช้งานกับตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีเครื่อง skimmer ติดอยู่ เครื่องดังกล่าวจะไม่สามารถดูดข้อมูลไปได้เพราะตัวชิปการ์ดจะทำหน้าที่ป้องกันการเข้าถึงข้อมูล
การเปลี่ยนบัตรเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมธนาคารเนี่ยได้คุยกันเอาไว้ว่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับบัตรทุกใบที่มีแถบแม่เหล็กนะครับแล้วก็ไม่มีชิปการ์ด จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ให้เป็นชิปการ์ดแล้วก็บัตรแถบแม่เหล็ก การอ่านข้อมูลทั้งหมดของธนาคารจะอ่านจากแถบจากชิปการ์ดเพียงอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในส่วนสมมติอย่างของผมเองเนี่ยบัตรผมอาจจะอาจจะหมดอายุ ปีเดือนศูนย์ห้าปีหนึ่งเจ็ด นะครับก็คืออีกประมาณปีปีหนึ่งนะครับเอาจากนี้ไป ก็แปลว่าหมดปีหกสิบนะครับก็คือก่อนปีหกสอง คนที่บัตรหมดอายุก่อนปีหกสองนะครับก็คือต้องเอาบัตรนี้ไปเปลี่ยน สำหรับคนที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ซึ่งไม่มีวันหมดอายุ เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับก็คือเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เลยหรือว่าจะเปลี่ยนอีกสามเดือนหรือว่าเมื่อไหร่ก็ได้ก่อนสิ้นปีหกสอง นะครับเหตุผลก็คือเพื่อความปลอดภัย
แม้ธนาคารส่วนใหญ่จะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนจากการจ่ายบัตร เอ ที เอ็ม แบบแถบแม่เหล็กมาเป็นแบบชิปการ์ด แต่สำหรับผู้ใช้บริการบัตร เอ ที เอ็ม ในรูปแบบแถบแม่เหล็กที่มีในปัจจุบัน ก็ยังสามารถใช้ได้ต่อจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือหากมีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนเพื่อใช้งานแบบชิปการ์ด ก็สามารถทำการเปลี่ยนที่ธนาคารพาณิชย์ของแต่ละที่ได้เลย หลายคำถามอาจเกิดขึ้นภายใต้ความสงสัยว่า เมื่อเปลี่ยนเป็นแบบชิปการ์ดแล้ว แต่ยังไม่สามารถใช้บริการตามตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีอยู่ได้ในปัจจุบัน จะเปลี่ยนไปเพื่ออะไร ในกรณีนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงแรกอาจจะไม่ได้มีการรับรองที่เต็มรูปแบบสักเท่าไหร่ แต่เมื่อภาคธนาคารกำหนดให้มีการเปลี่ยนแบบรูปบัตรเป็นแบบชิปการ์ดแล้ว ในอนาคตการรองรับบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตแบบชิปการ์ดจะมีความสมบูรณ์ขึ้นแน่นอน
จะเห็นว่าการเปลี่ยนเนี่ยมันไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ด้วยธนาคารใดธนาคารหนึ่ง เพราะว่าหัวใจสำคัญของบัตรในเรื่องบัตรเดบิต คือเรื่องของความสะดวกในการใช้ข้ามธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีการพูดคุยกันมาหลายปีแล้ว ในที่สุดก็เป็นที่เรื่องน่ายินดีนะครับ ที่ทั้งอุตสาหกรรมรวมทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ผลักดันให้มีเกิดการเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม เป็นบัตรชิปการ์ดด้วยกันทั้งระบบ ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าเครื่อง เอ ที เอ็ม ในระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยทยอยทยอยเปลี่ยนในเรื่องของการอ่าน ค่าของข้อมูลเนี่ยผ่านชิป เพราะฉะนั้นเนี่ยการถ้าเราเปลี่ยนบัตรเป็นชิปคาร์ดในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราใช้กด เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคาร หรือทุกเครื่องนะครับเราต้องสังเกตดูว่าที่เครื่อง เอ ที เอ็ม เนี่ยเขียนว่าเครื่องนี้รองรับ ชิปการ์ดนะครับถ้าเราเป็นบัตรชิปการ์ดแล้วเขาเขียนว่าเครื่องนี้รองรับชิปการ์ดเราถอนเงินสดที่เครื่องนั้นได้ แต่ถ้าบอกว่าเราเครื่องนั้นไม่ได้เขียนไว้แต่เป็นธนาคารเดียวกัน นะครับส่วนใหญ่ยังใช้ได้
สุดท้ายแล้วการคัดลอกข้อมูลหรือโจรกรรมข้อมูลบัตร เอ ที เอ็ม จากเครื่อง skimmer มักได้ยินกันเสมอในข่าวที่ผ่านมาช่วงแรกๆในรูปแบบของการใช้บัตรแบบแถบแม่เหล็ก แต่จากการใช้บัตรในรูปแบบชิปการ์ดตั้งแต่ที่ผ่านมา ยังไม่เคยพบว่าถูกการโจรกรรมข้อมูลจากบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตที่มีรูปแบบเป็นชิปการ์ด
จากข้อมูลที่เรามีในขณะนี้ก็ยังไม่ปรากฏนะครับว่าลูกค้าที่ถือบัตรเดบิตที่เป็นชิปการ์ดเนี่ยนะครับเกิดปัญหาว่าถูกโจรกรรมข้อมูลต่างๆนะครับก็อยากจะรณรงค์ให้เกิดขึ้นนะฮะในขณะที่จริงๆก็อยากจะมองว่าบัตรเดบิตเองเนี่ยมันสามารถจะทำหน้าที่ได้มากกว่าในการทำธุรกรรมผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ทั่วไปนะครับนั้นการซื้อสินค้านะครับในร้านต่างๆที่มีเครื่องหมายของ network ต่างๆก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราอยากรณรงค์นะครับให้เกิดการใช้มากขึ้นเพื่อความสะดวกของคนครับ
ในปัจจุบันเนี่ยการคัดลอกข้อมูลของชิปการ์ดหรือการโจรกรรมข้อมูลของชิปการ์ด ยังทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแต่เราไม่รู้ว่าอีกสองปีอีกสามปีข้างหน้าจะมีคนโจรกรรมข้อมูลหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับซึ่งในขณะที่ในอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีเปลี่ยนต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกแต่ภาระมันจะต้องไม่เกิดขึ้นกับลูกค้าแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องระวังอยู่ดีว่าเราอย่าทำบัตรหายเพราะว่าถ้าบัตรเราหายคนอาจจะ เอาไปใช้ได้อันก็เป็นไปได้ถูกไหมครับแต่ว่าด้วยความปลอดภัยของตัวชิปการ์ดเองเนี่ยผมคิดว่าสบายใจได้ในการใช้บริการ
แม้ปัจจุบันเทคโนโลยีจะวิ่งเร็ว และมีความก้าวหน้าไปไกลจนตามไม่ทัน แต่ชิปการ์ดที่เปรียบเสมือนกุญแจล็อกข้อมูลที่มีอยู่บนบัตร ATM และบัตรเดบิตรูปแบบชิปการ์ดของแต่ละบุคคลนั้น จะทำหน้าที่เสมือนป้องกันการเข้าถึงจากผู้ที่ประสงค์ร้ายหรือภัยคุกคามจากขโมยยุคดิจิทัลได้อย่างแน่นอน